วันนี้เราจะปลูกอะไรคะ ปลูกผักเหรอคะ ปลูกผักลีเวียช่วยมามาหรือเปล่าคะ ฮะ โอ้ยล้ม อันนี้โดนแดด อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ กะเพราโหระพาแล้วก็ใบแมงลัก กำลังโตเลย อันนี้มาดูผักที่เราปลูกไว้นะคะ กำลังเริ่มงอกตะปุตะปิเลย อันนี้จะเป็น Green Coral แล้วก็สามแถวนี้จะเป็น Butterhead นะ งอกเหมือนกัน กำลังงอกเลย เดี๋ยวเราให้มันโตสักหน่อยเราจะย้ายไปปลูกในถุงแล้วก็เอาไปใส่ greenhouse ข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นคะน้านะ คะน้ากินยอดเหรอ จะไปทำสวนข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะเอาตั้งไว้ตรงนี้นะ มีคนอยากช่วยมามา เอาไว้ปลูกอะไรลีเวีย ฮะ ไปเด็ดดอกไม้แล้วลูกฉัน ดอกไม้เหรอ ดมดอกไม้ ไหนมาดูดอกไม้สิ Kan du visa blommor? Vad plockar du ifrån? ไปละ นางไปหาเด็ดดอกไม้ฉันละ Kom mamma อย่าเบียด บ่ ทำไมปากเลอะอ่ะ
Nej, jag tror mamma jag vet.
ก็เป็นผลงานที่เรา เอาดินใส่ไว้ก่อนนะ แล้วเราค่อยจะลงปลูกนะคะ ยังไม่ได้หว่านเมล็ดเลย ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรด้วย